อ๋อโอเค <c oughs> ได้ครับตับตบแล้วก็คืออัน,นเนี้ยเนี่ยกูก็ทำตามขั้นไหนทุกอย่างแต่ปัญหาคือที่เนี่ยมันมีทั้งเนี่ยมันมีทั้งแผนที่เลยเห็นไหมเห็นไหมมึงสามารถเลือกเล่นตรงไหนได้เลยตามที่มึงต้องการแต่เลเบลมันมีกฎของมันอยู่แล้วถ้าเกิดว่ากูไปเปลี่ยนกฎของเลเบลมึงนึงาากภาพออกไหมครับการขายายเกินเมืองมันอาจจะมีปัญหาตรงที่โอเคเฮ้ยแล้วจะออกอันนี้มาเพื่อย้อนยงย้อนแย,ย,ย้งอะไรกูก็เลยจะถามกลับกันว่าแล้วมึงมาเลือกเล่นตรงที่ที่เขามีกฎอยู่แล้วทาไมนึกภาพออกไหมอ่อเข้าใจแครับนะรู้เรื่อง ไม่ต้องให้ไดนาเข้ามาไกลเกียใช่อารมณ์แบบว่าสภาจะจะไม่เข้าไปยุ่งเลยอ๋อคือตีไปเลยอะไรอะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรครับนักต่อส้ครับอันนี้อะไรอ่ะออีกนอเฉยครับนะมีมียืดอีกนอไปก็มึงยื่นใส่ตำรวจใช่ไหมปกตินะปกตินะกรณีที่มันเคยเกิดขึ้นอ่ะกูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงจะรับรู้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดโอเวอร์ไปตีตำรวจไปตีตำรวจโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งหรือว่าไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยกูยิงทิ้งหมดเลย นึกภาพออกไหม oh, แต่มึง <okay. S 1> ทําตามเงื่อนไขก็คือมึงยื่นอีกนอมากูปล่อยเลยอะไรก็ได้ oh. แต่จำครั้งที่ประชุมได้ไหมประชุม oh. ทุกครั้งบอกไว้แล้วว่า oh. ไม่มีกฎเสริมการเล่นพวกเนี้ยมันต้องอยู่ภายใต้กฎเพราะไม่งั้นกูจะถูกด่าว่าเดี๋ยวก็มีมันจะมีควายบางตัวก่อนหน้าเนี้ยที่มันถามกูว่าอะไรรู้ไหมอยากรู้เหมือนกันกฎสภากับกฎประเทศอันไหนใหญ่กว่าม oh. ืองนึกภาพออกไหมอ๋อเขาจะไดนะเออกูถึงย้ําลงไปว่าดูด้วยนะว่ากฎเสริมการเล่นเนี้ย ให้เล่นให้สนุกขึ้นในขอบเขตแต่ไม่ใช่ว่ากฎที่กูทําขึ้นมามันจะอยู่เหนือกฎส่วนรวมกฎที่มันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ๋อโอเคได้ครับตับรับแล้วก็คืออันเนี้ยเนี่ยกูก็ทําตามขั้นไหนทุกอย่างแต่ปัญหาคือที่เนี่ยมันมีทั้งเนี่ยมันมีทั้งแผนที่เลยเห็นไหมเห็นไหมมึงสามารถเลือกเล่นตรงไหนได้เลยตามที่มึงต้องการแต่เลเบลมันมีกฎของมันอยู่แล้วถ้าเกิดว่ากูไปเปลี่ยนกฎของเลเบลมึงนึกภาพหรอไงครับการก็อยากเกินเมือง มันอาจจะมีปัญหาตรงที่โอเคเฮ้ยแล้วจะออกอันนี้มาเพื่อย้อนยงย้อนแย้งอะไรกูก็เลยจะถามกลับกันว่าแล้วมึงมาเลือกเล่นตรงที่ที่เขามีกฎอยู่แล้วทําไมนึกภาหรือเไห่าอ่อเข้าใจครับนะรู้เรื่องโอเคครับเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจในหน้าที่อยู่อีกนอแล้วหมวกฮอเก็ตแล้วคือมึงมึงใช้มึงใช้มามึงพื้นที่ทั้งหมดเลยเว้ยที่มันไม่ได้มีกฎครอบคุมก็คือเอาง่ายๆนะจุดสาคัญเลบงเลเบลอะไรพวกเนี้ยพยายามเลี่ยงอ่ะมึงรู้มึงรู้วิธีการเล่นอยู่แล้วเลี่ยงได้คือเลี่ยง โอเคเข้าใจครับส่วนอื่นนะไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยจะทำอะไรปล่อยมึงอุ้มศพตำรวจไปจากเดิมที่กูยิงทิ้งแล้วถูกต้องไหมอ๋อใช่ใช่ใช่ครับกูเห็นมึงหิ้วอยู่บนเนี่ยสะพานปล่อยเล่นปล่อยเล่นปล่อยเล่นแค่นั้นเองใช่เพื่อนไม่ไหวมาเรเบลเพื่อนไม่ไหวมาเรเบลไม่มีอุ้มประชาชนนี่เขาไม่จำเป็น้อรับนะครับผมครับอยู่ใกล้เรเบลไว้อะเพื่อนเพื่อเราอยู่เยอะไปกลับเลยไป พี่เคสอยู่นะพี่แต่ี่ไม่ไหวมันบอกพี่เคสเหรอใช่ครับเาถามว่าถ้าเขาถ้าเขาจะอุ้มประชาชนไม่ต้องแจ้งาจะได้้ไปไปเมือบ้เรี่ยบไปบ้านเรเราด่าวันอเรารไปไปเรเรรูรไ